ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วอยู่กับซ่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่มาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินปืนเนาะว่าจะเป็นสกินปืน เอ เค บังกรสกาชมพูแล้วก็ เอ เอ็ม แปด ก็ยังมีนะครับเนาะสำหรับใครที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นใหม่นะครับน้องๆหรือว่าเป็นมือใหม่เนาะหรือว่ามือหัดเล่นใหม่นะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาเอาโค้ดในช่องของพี่แล้วก็เอาไปใส่ได้ในเกมตามปกติเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดที่พี่เอามาให้นะครับก็มีแต่สกินปืนแรงๆกันทั้งนั้นเนาะสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่มีสกินปืนเล่นนะครับก็เข้ามาเอาได้เลยนะครับน้องๆถ้าได้โค้ดแล้วได้ของแล้วนะครับน้องก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยแล้วก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับน้องหรือว่าหลุดเข้ามาดูพี่เป็นครั้งแรกนะครับพี่ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องๆที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาพี่อัพคลิปลงไปใหม่ๆหรือว่าอัพโค้ดลงไปใหม่ๆนะครับน้องๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองเนาะเพราะว่าหลายๆคนมาพูดนะครับว่าผมมาไม่ทันผมมาไม่ทันนะครับน้องๆก็ไม่กดกระดิ่งถ้าน้องๆกดกระดิ่งมันก็จะแจ้งเตือนในโทรศัพท์น้องๆทันทีเลยนะครับน้องๆเวลาพี่อัพคลิปลงไปนั่นเองเนาะมันก็มีแต่ข้อดีนั่นเองนะครับที่น้องๆกดกระดิ่งเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ของเร็วๆนะครับก็เพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปพี่อยู่ตอนนี้นะครับน้องๆก็คือโหวตได้ตามใจเลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับที่น้องๆอยากได้นะครับน้องๆแล้วก็วันเสาร์นะครับพี่จะยกตัวอย่างไปสองอันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนั่นเองเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากได้ของอะไรนะครับก็รีบคอมเมนต์ไว้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าวันเสาร์พี่เอาขึ้นไปนะครับน้องๆก็จะได้ของนั่นเองนะครับแล้วก็วันอาทิตย์รอรับของได้เลยนะครับกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆก็มีในซ่องพี่ซ่องเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ของแบบนี้นะครับเพียงแต่น้องๆนะครับคอมเมนต์ของที่ตัวเองอยากได้นะครับแล้วก็โหวตเยอะๆนะครับหรือว่าคอมเมนต์ซ้ำกันเยอะๆนะครับน้องๆแล้วก็วันเสาร์นะครับพี่จะเอาขึ้นไปโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนั่นเองเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมี ice wall อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับน้องก็เป็น ice wall ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้พี่ก็จะมาสุ่ม ice wall ด้วยนะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เพชรพี่มีอยู่อ่าห้าร้อยเก้าสิบหกเพชรนะครับน้องพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ก็จะมาวัดดวงเหมือนกันนะครับกับ ice wall ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับกับ ice wall ตัวนี้แล้วก็มีหลากหลายมากมายนะครับน้องแต่ก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับเราต้องเลือกออกสองอันก่อนนะครับเนาะก็เลือกออกสองไอเทมนะครับน้องๆแล้วก็กดครั้งหนึ่งอยู่ที่เก้าเพชรนั่นเองนะครับตอนนี้เพชรพี่มีห้าร้อยเก้าสิบหกเพชรนะครับน้องมาดูกันว่าพี่จะได้หรือไม่ได้นะครับกับ ice wall ตัวนี้นะครับน้องมาลุ้นดวงเอาเนาะเพราะว่าพี่เห็นหลายๆคนคอมเมนต์มานะครับน้องๆก็แบบว่าเก้าเพชรก็ได้ยังมีนะครับน้องก็คือกดครั้งแรกแล้วได้เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าโชคดีโคตรๆเลยนะครับถ้าน้องคนไหนได้แบบนั้นเนาะก็คือพี่จะมาลุ้นดูนะครับว่าห้าร้อยเก้าสิบหกเพชรพี่นะครับจะได้หรือเปล่านะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พี่เลือกออกสองอันแล้วนะครับตอนนี้มากล่องแรกนะครับน้องๆจะได้หรือเปล่า เอ้ย ไม่ได้นะครับน้องๆกล่องแรกพี่ไม่ได้นะครับกล่องแรกพี่ได้เป็นพื้นหลังนะครับน้องๆไปกันต่อนะครับน้องๆกล่องที่สองมาแล้วนะครับ ได้ไหม โอ้ยยังไม่ได้อีกนะครับน้องๆก็คือพี่ได้เป็นบัตรปืนนะครับหนึ่งบัตรนะครับเนาะก็ไปต่อเลยนะครับน้องกล่องที่สามมาเลยนะครับก็ได้เป็นโปรไฟล์นะครับน้องๆก็คือโปรไฟล์ซามูไรนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแรกเลยเนาะโปรไฟล์ตัวนี้นะครับน้อง แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นล่มนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับล่มตัวนี้นะครับน้องก็อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วนะครับก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับน้องก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับพี่สุ่มไปห้าร้อยเก้าสิบหกเพชรนะครับน้องไม่ได้สักอันเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะมาเติมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สุ่มให้มันได้เลยแล้วกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ไว้ที่หลังแล้วกันเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่ามันจะเสียเวลาไปเปล่าๆนะครับพี่ขอรายงานกิจกรรมอื่นดีกว่าเนาะกิจกรรมตัวนี้น้องๆก็รู้ไว้นะครับว่ามันเล่นกันอย่างนี้นะครับน้องคือเลือกออกสองอันก่อนเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะเล่นนะครับน้องๆก็เลือกออกสองอันแล้วก็กดครั้งหนึ่งอยู่ที่เก้าเพชรนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่กดนะครับน้องๆมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากเล่นนะครับต้องมีเพชรประมาณ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับน้องหรือว่า สองพัน นั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมันเป็นกิจกรรมที่แบบว่ามันล็อกให้เราเลยนะครับเขากำลังตีมาว่าได้ถาวรนะครับน้องก็คือถ้าเราถืออันไหนมันจะไม่ซ้ำอีกนะครับมันจะล็อกไว้เรื่อยๆนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากเล่นก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับแต่เปลืองเพชรนิดนึงนะครับน้องถ้ามันออกกล่องสุดท้ายนะครับถ้ามันออกกล่องแรกก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับงั้นพี่จะมาแจกโค้ดเลยดีกว่านะครับน้องก็คือโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นโค้ด เอ เค มังกรสกาสพูแล้วก็ เอ เอ็ม แปด นะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้เนาะก็เข้ามาเอาได้นะครับน้องแล้วก็ลงไปที่ใต้คลิปพี่เลยนะครับก็เป็นคอมเมนต์ของพี่นั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะครับน้องก็คือเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปพี่นะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์พี่นะครับก็จะมีโค้ดอยู่นะครับน้องก๊อปปี้ก็ได้หรือว่าเขียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คอมเมนต์ให้พี่เลยก็ได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่เป็นคนชอบคอมเมนต์ที่มันเยอะๆนะครับน้องเป็นพันคอมเมนต์ก็ยังดีนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากได้โค้ดแบบนี้เรื่อยๆนะครับเพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องโค้ดแบบนี้นะครับพี่จะมาแจกทุกๆสัปดาห์นั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องงั้นเรามาดูที่กิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับเรื่องกิจกรรมวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวแรกเลยเนาะกับกิจกรรม ice wall ตัวนี้นะครับน้องๆก็มีรุ่นรับเพชรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรด้วยนะครับแล้วก็มีเก้าสิบเก้าเพชรด้วยนะครับแล้วก็มีชุดผู้ชายนั่นเองนะครับน้องแล้วก็มีผ้าปิดปากนะครับนั้นนั้นก็มีหลากหลายมากมายนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็เพียงแต่น้องๆเข้ามาเล่นตรงนี้ได้นะครับก็มีหลากหลายมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆที่น่าเล่นเลยนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับใครที่มีเพชรเยอะนะครับก็สามารถมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ก็ไม่เปลืองเพชรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพื่อนพี่นะครับกดครั้งเดียวก็ได้เลยนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็อยู่หน้ากิจกรรมเลยเนาะก็เข้ามาเล่นได้ตามปกติเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็อยู่กันยาวๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆพี่ได้ข่าวมาว่า เรื่องเสื้อนะครับน้องๆก็คือเป็นเรื่องเสื้อตัวนี้นะครับก็ดราม่ากันหนักมากนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันสวยยังไงนะครับน้องๆก็คือมีแต่คนอยากได้นะครับกับเสื้อตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่มีคนอยากได้เยอะสุดนะครับน้องๆกับเสื้อตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เสื้อตัวนี้นะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะบางทีพี่อาจจะแจกก็ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเสื้อตัวนี้ก็เข้ามาแพ็คคู่เลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาทั้งผู้หญิงแล้วก็เข้ามาทั้งผู้ชายนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ผู้หญิงแล้วก็อยากได้ผู้ชายนะครับน้องๆก็ซื้อได้เลยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้เนาะก็สามารถมาเอาตรงนี้ได้นะครับหรือว่าใครที่มีเพชรเกินห้าร้อยนะครับก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นสกินปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับใครที่อยากได้ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับใครที่พลาดกิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกนะครับน้องๆก็คือกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆที่มีคนอยากเล่นเยอะสุดนะครับหรือก็มีคนอยากได้เยอะสุดนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ตัวไหนนะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับน้องๆก็มีหลากหลายมากมายเนาะก็มีสเก็ตบอร์ดกระเป๋ารถกระบะนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆก็มีหลากหลายมากมายนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากเล่นตัวไหนนะครับก็สุ่มได้นะครับน้องก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า เพชรแล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบเก้า เพชรนะครับน้องๆหรือว่า สามสิบ เพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะใครที่อยากสุ่มนะครับก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับหรือว่าเข้าไปร้านแล้วก็เข้าไปตรงกล่องนะครับน้องๆมันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับที่ให้เราสุ่มนั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ต้องมีเพชรนิดนึงนะครับน้องๆเพราะว่ามันต้องได้สะสมโคเคนเหรียญสีน้ำเงินนะครับไปเพื่อแลกนะครับน้องถ้าโชคดีก็ได้ในกล่องเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆพี่ขออธิบายนิดนึงนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ก็กำลังจะเข้ามานะครับน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ชุดขาวหมวกขาวเนาะแล้วก็ชุดคาบุกินะครับน้องๆแล้วก็ชุดซามูไรนะครับหรือว่าชุดอะไรต่างๆมากมายนะครับน้องๆในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ลูกซองควงเนาะ เอ็ม พี เอ็ม โฟร์ นะครับน้องๆแล้วก็ เอ เค มังกรนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ เอ เค มังกรนะครับก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับน้องๆก็จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟต่างประเทศนะครับน้องๆเข้าเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าพี่เห็นเขาใส่ชุดคาบุกินะครับน้องๆแล้วก็สุ่มชุดคาบุกินะครับเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ได้ชุดคาบุกินะครับน้องๆก็รอนิดนึงนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็กำลังจะเข้ามานะครับแล้วก็ถ้าวันไหนพิกมันเข้ามาแล้วนะครับน้องๆถ้าน้องอยากได้อะไรนะครับก็บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเติมบัตร Garena ให้นั่นเองเนาะสำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับน้องก็กดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์คลิปพี่ไว้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมต่อมานะครับน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรมแรกนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องก็คือมันจะเป็นการ์ดสามใบนะครับน้องที่ให้เราสุ่มหรือว่าให้เราเล่นนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากเล่นนะครับน้องก็คือถ้าน้องๆอยากได้อะไรนะครับในการ์ดสามใบเนี่ยนะครับน้องก็ให้เราสุ่มเนาะมันจะสลับกันไปสลับกันมานะครับน้องๆแล้วก็ให้เราสุ่มนะครับครั้งหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เพชรนะครับน้องๆก็ถ้ามันไม่ออกครั้งแรกนะครับแล้วก็เปิดใบที่สองได้แล้วก็เปิดใบที่สามได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่ไม่เกลือก็ ออกใบแรกเลยนะครับน้องแต่ใครที่แบบว่าเกลือจะจัดเลยนะครับก็ออกไปที่สามนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าสุ่มไปมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะครับสำหรับเพชรเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีหลากหลายมากมายเหมือนกันนะครับก็มีตัวละครใหม่ด้วยนะครับน้องๆในนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น่าเล่นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับน้องก็เป็นยังไงกันบ้างครับที่พี่มาแจกโค้ดด้วยแล้วก็มาแจกของด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับเพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับก็ให้ไปถึง สามหมื่น sub ไวๆนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยเนาะตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน sub แล้วนะครับอีกไม่กี่พันก็จะ สามหมื่น แล้วนะครับน้องก็กดช่วยพี่หน่อยนะครับให้มาถึง สามหมื่น เร็วๆนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องพี่ก็มาแจกโค้ดแล้วก็มาแจกของนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย